เราอย่าหยุดนิ่ง เรานำกองทุนรวมหรือกองทุนผสมของ KTAM เข้าไปนำเสนอให้กับกลุ่มลูกค้า เพราะเมื่อใดที่คุณหยุดที่จะนำเสนอกองทุนรวมให้กับลูกค้า นั่นเป็นโอกาสของคู่แข่งขัน
พอเราเอ่ยปากว่าเป็นการลงทุนเป็นเรื่องของกองทุนลูกค้าจะถามเลยว่าเสี่ยงไหม
การต่อสู้เพื่อชัยชนะไม่ได้มาง่ายๆ หากแต่ต้องมีความมุ่งมั่น ไม่ท้อถอย บวกกับการวางแผนให้ดี จึงจะทำให้เกิดความสำเร็จในชัยชนะนั้นได้ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด มหาชน เป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนแห่งเดียวที่มีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจ โดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน รับจัดการบริหารสินทรัพย์ให้กับสถาบัน องค์กร และรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ แสดงให้เห็นว่าการที่บริษัทได้ก้าวเดินมาถึงจุดหมายนี้ได้นั้น ต้องมีการสร้างแรงผลักดันเพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้เดินต่อไป โดยมีเป้าหมายแห่งชัยชนะรออยู่ ความสำเร็จของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาดบุคลากรที่ดีและมีคุณภาพ
กองทุนรวมเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับลูกค้าคนไทย ลูกค้าจะผูกติดอยู่กับการฝากเงินประจำ3 เดือน 6 เดือน เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเราใช้วิธีการขายโดยการเข้าแนะนำนำเสนอว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมคือบริษัทลูกของธนาคารกรุงไทย มีธนาคารกรุงไทยถือหุ้นอยู่ 100% บริษัท KTAM ไม่มีทางที่จะล้ม เมื่อกลุ่มลูกค้ามีความเข้าใจเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทางสาขาเองเราใช้วิธีในการเดินเข้าหาลูกค้า โดยให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลลูกค้าเงินฝากเป็นหลักนะครับ ลูกค้าจะเชื่อใจพี่ๆเหล่านั้น เราแนะนำลูกค้าได้ว่าในการลงทุนเงินฝากกับธนาคารนั้น แม้จะดีและปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันเมื่อระดับอัตราดอกเบี้ย มีอัตราที่ลดลง ลูกค้าจะได้รับผลตอบแทนที่ต่ำลงรวมถึงต้องเสียภาษี แต่ข้อดีของกองทุนก็คือ ลูกค้าไม่มีเสียภาษีเลย เราก็ศึกษาผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งขันด้วยนำมาเปรียบเทียบกันหาจุดเด่นของ product นั้นๆนำเสนอให้กับลูกค้า อาจจะเห็นข้อแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกับกองทุนรวมต่างประเทศกับคู่แข่งขันอยู่บ้างก็คือ ในธนาคารคู่แข่งขัน จะมีอัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าของ KTAM เล็กน้อย แต่เพื่อนๆไม่ใช่ประเด็น ถ้าเพื่อนๆรู้จักในการศึกษา เอกสารแนะนำชี้ชวนหน่วยลงทุน มันจะมีเรตติ้งของเรื่องความเสี่ยง ธนาคารอื่นที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าเรา 15 สตางค์20 สตางค์เขามีความเสี่ยงที่สูงกว่า ตรงนี้แหละครับเราสามารถพูดแนะนำลูกค้าได้ เพราะเมื่อลูกค้าตระหนักถึงความเสี่ยงเขาไม่เลือกที่จะเสี่ยงในระดับสูงเพราะว่าเมื่อต่างกันเล็กน้อยเนี่ยอยู่ที่กรุงไทยปลอดภัยกว่าและเรามีการดูแลตลอดเพื่อนๆอย่าลืมศึกษาข้อนี้เราพยายามให้ลูกค้ามีการขายคืนเพื่อรับผลตอบแทนแล้วเอาเงินเนี่ยกลับเข้ามาในบัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวันหรือฝากประจำของธนาคารสักระยะหนึ่งธนาคารก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการฝากเงินและยอดเงินฝากที่เพิ่มขึ้นด้วย สาขาอย่าลืมว่า KTAM ไม่ใช่คู่แข่งขันแต่ KTAM คือบริษัทลูกของธนาคารเมื่อใดที่คุณหยุดที่จะนำเสนอ กองทุนรวมให้กับลูกค้านั่นเป็นโอกาสของคู่แข่งขัน จงอย่าลืมข้อนี้นะครับ
หน้าที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็คือเป็น Wealth Manager แล้วก็ดูแลผลิตภัณฑ์ในเครือนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ KTAM ผลิตภัณฑ์ KTAM เนี่ยก็เปรียบเสมือนผลิตภัณฑ์เงินฝากอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการนำเสนอ Product นะครับขั้นแรกเลยนะครับเราจะต้องศึกษาข้อมูลของตัว Product ที่เราจะนำเสนอนะครับพร้อมกับลองวางแผนว่าเราจะพูดยังไงนะครับ พอเราเอ่ยปากว่าเป็นการลงทุนปุ๊บเป็นเรื่องของกองทุนปุ๊บลูกค้าจะถามเลยว่า เสี่ยงไหมนะครับวิธีแก้ปัญหาของผมก็คือต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังให้เข้าใจครับว่ากองทุนนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อลูกค้ายังไงบ้างนะครับรวมถึงสามารถป้องกันความเสี่ยงได้ยังไงบ้างพร้อมทั้งยกตัวอย่าง performance ของกองทุนเก่าๆที่เราได้เคยมีการจำหน่ายมาตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นทุกครั้งที่อธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับเราก็ต้อง พยายามโน้มน้าวใจลูกค้าด้วยไปในตัวนะครับก็คือใช้ศิลปะในการพูดของเรานะครับให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นบางครั้งเนี่ยในกรณีที่ลูกค้ายังเกิดความลังเลใจในการที่จะตอบตกลงในการซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะครับอาจจะเชิญพนักงานท่านอื่นนะครับที่มีอาวุโสกว่าเราแล้วก็เป็นตัวเอกสารต่างๆนะครับให้ลูกค้ากลับบ้านไปตัดสินใจก่อนแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าไว้เพื่อที่จะโทรไปติดต่อสอบถามแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆเราจะต้องพยายามเสนอขายผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดให้เปรียบเสมือนว่าลูกค้าคือตัวเราเองนะครับถ้าเราต้องการอะไรนะครับลูกค้าก็ต้องการอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งการที่เราคิดแบบนั้นเนี่ยทำให้เราบริการลูกค้าได้ตรงใจมากที่สุด
การเดินทางสู่ความสำเร็จของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน หัวใจสำคัญนั้นก็คือทีมเวิร์ก การที่มีทีมเวิร์กที่ดีนั้น ถือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อย่างเข้มแข็งและแข็งแรง
อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่เมื่อเราศึกษาความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วเราสามารถนำเสนอข้อมูลเนี่ยให้กับลูกค้าได้เมื่อลูกค้ามีรายได้ที่สูงขึ้นจากการลงทุนผมเชื่อแน่ว่าการแนะนำผลิตภัณฑ์ของธนาคารกรุงไทยในรูปแบบอื่นๆจะสามารถทำได้อย่างง่ายดายและลูกค้ามีความเชื่อใจและใช้ธนาคารเราเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนครับ
ไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆท้อใจเวลาที่เราเจอปัญหาลูกค้า complain นะครับเราควรจะใจเย็นๆนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปสิ่งที่เราทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับพร้อมกับหาทางแก้ของมันเมื่อเราเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเนี่ยผมว่า อาการท้อหรือว่าความรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับมันจะหายไป
ความสำเร็จคำคำนี้ทุกคนต่างมุ่งหวังที่จะไปให้ถึง แต่การเดินทางสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จนั้นต้องเดินมาจากการเริ่มต้น หากไม่มีการเริ่มต้นที่ดีแล้ว ความสำเร็จจะมาได้อย่างไร บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน เชื่อว่าเราจะไม่สามารถมีวันนี้ได้ ถ้าความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จไม่ได้มาจากพวกเราทุกคน